ผู้ปกครองและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
อันนี้มันออก
Good morning to the chairman, directors, parents, and honored guests.
ดิฉันชื่อเด็กหญิงยาดาขยายศรีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3
My name is Davika Manilod. I am a student from 5th grade at Wat Bang Toei School.
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานรอบรั้วบวร สู่วิชาการวตน ซึ่งเป็นกิจกรรมการแสดงนิทรรศการวิชาการโรงเรียนวัดบางเตยใน
เรียนท่านชัยวัฒน์อยู่เย็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางเตย ประธานในพิธีที่เคารพข้าพเจ้านางสาวศิลปยารอดรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางเตยใน ขอขอบพระคุณที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดนิทรรศการวิชาการ รอบรั้วบวรสู่วิชาการวตนประจำปีการศึกษา 2566 ในวันนี้ จนทำให้การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ดำเนินไปตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วจึงขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้กล่าวเปิดงานนิทรรศการวิชาการ รอบรั้วบวรสู่วิชาการวตนประจำปี 2566 ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนคณะผู้บริหารผู้นำท้องถิ่น คณะครูบุคลากรผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียนวัดบางเตยในผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน นิทรรศการวิชาการรอบรั้วบวรสู่วิชาการวตนประจำปีการศึกษา 2566 ในวัน 2567 ในวันนี้ จากการรายงาน
ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ได้มา งานโรงเรียนวัดบางเตยในนะครับ ก็เป็นนายกเทศมนตรีนะครับตำบลบางเตยอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมนะครับนายชัยวัฒน์หมู่เย็นนะครับ พร้อมผู้บริหารสภาเทศบาลนะครับ แล้วก็ พี่น้องประชาชนนะครับที่มาร่วมนะครับมาร่วม พิธีเปิดงานนิทรรศการวิชาการของโรงเรียนวัดบางเตยในนะครับครับ เดี๋ยวก็ไปติดตามพร้อมกับลุงวอเลยครับ เชิญนะครับ ก็น้องชื่ออะไรนะ
ชื่อยูค่ะ
อ๋อน้องยูนะครับเดี๋ยวน้องยูจะ พาลุงวรไปที่ไหน ดับแรกก่อน
ไปที่กิจกรรมสอยดาวฟันแฟร์นะคะ
อันนี้กิจกรรมสอยดาวนี่ใครเป็นหัวหน้าแก๊งครับเนี่ย เฮ้ยหัวหน้าแก๊งอยู่ไหน เป็นไงมันรางวัลเนี่ยมีอะไรไหมที่ใหญ่ที่สุด
ที่ใหญ่ที่สุดก็จะเป็นจักรยานครับ
ฮะ
จักรยาน
โอ้โห จักรยานคันนี้เหรอ คันไหนจักรยานคันไหน
คันนี้ค่ะ
อะไรนี่ขายอะไรเนี่ยขายอะไร
อันนี้คนมะพร้าวคนขูดมะพร้าว
ฮะ ไหนเอาลองดูดิ อันนี้ก็เป็น สอยดาว นี่อันนี้สอยดาวนะครับสอยดาวคือมาขูดมะพร้าว
มานั่ง
เอามานั่งเร็ว
มานั่ง
เชิญเฮ้ยขูดแบบไหนอะ ฮะ โอ้ย
ต้องขูดเป็นนี่ขูดอันชันค่ะ
ฮะ
อันนี้
อ้าวมาแล้วเป็นไงครับเมื่อกี้ได้ไปเนี่ยเป็นไงมั่ง สนุกไหมน้องมะนาวเนาะ น้องมะนาวอุ้ยได้เงินเยอะด้วยว่ะเมื่อกี้ ใช่ไหม โอ้อย่าพยักหน้าอย่างเดียวดิ เฮ้ยมะนาวลองอันนี้เขาทำอะไรกันเนี่ย
พวกขนมไทยค่ะเป็นกิจกรรม
ฮะ
ขนมไทยอะไรเอ่ย
อ๋อขนมไทยเหรอ
ขนมไทยอะไรเอ่ย
โอ้โห เนี่ยขนมไทยอร่อยป่ะครับเนี่ยอร่อยไหม ผมยังไม่ได้กินเลยอร่อยได้ยังไงอ่ะ <laughs> เอาอันนี้ขายยังไงครับ ขายยังไงอ๋อให้ชิมเหรอ
เป็นไงคะสุดยอด
สุดยอดครับ เดี๋ยว ต้อง สุดยอดนะต้องดูว่าใครเป็นคนทำ มะพร้าวนี่
ไม้ตายเลยอ่ะ ไม้ตายเลย
เฮ้ย มันขูดได้ป่ะมันเนี่ย ฮะ โอ้โห ดูเนี่ย นี่
หาไม่หา
ที่ขูดมะพร้าว อันนี้เขาเรียกอะไรคะเนี่ย
อะไรคะ
นางสาวไทยอะไรนะไทยอะไรคะ
มันมี
มันมีเหรอครับ
ขูดมะพร้าวกลัวมันมีไม่รู้ตัว
โอ้โห
ไทย
คุณครูร้องไม่ได้แล้ว
พอร้องเอง
นี่ต้องนี่คุณครูนี่ดูพลังนี่ เอาละครับเดี๋ยวก็จะไปอีกซุ้มหนึ่งนะคือ อันนี้ซุ้มอะไรครับเนี่ย
อันนี้
ซุ้มอะไร
กันเลยค่ะขนมต้มค่ะ
อ๋อขนมต้มขายยังไงครับ ใครเป็นเจ้าของร้านนะครับ นะฮะ
อะไร
น้องอะไรนะ
น้องพลอยใส่
น้องพลอยใส อ๋อเอาลุงเอากล่องหนึ่ง กล่องละเท่าไหร่นะ เฮ้ยเอ๊ะคุณครูนี่ไปทุกที่เนาะ ไปทุกที่หรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อชิมแล้วอร่อยครับ
อร่อยมาก
นี่ที่ชอบใจของคุณครู ชอบใจจากคุณขูดมะพร้าว โอ้โห
ป้าเล็กดูหน่อยป้าใส่
เอาละครับเดี๋ยวมาอีกร้านหนึ่งคือร้านอะไรเอ่ย อ๋ออันนี้ร้านไอติมโบราณ ไอติมหลอด โอ้โห มันดูไอติมหลอดไอติมหลอด โอ้โหร้านไอติมหลอดได้ยินเข้าแถวกันเลยเนาะ อันเท่าไหร่ครับอันเท่าไหร่ อันกี่บาท
20 บาท
ฮะ
20 บาท 20 บาท
20 บาท โอ้ มีตังค์กันแล้วมาเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
ไปกินที่หลังอันนี้ด้วย
อันละ20 บาท
20 บาท
โอ้โห นี่ครับนี่ ใครเป็นพ่อค้าครับ
ไปก่อน
ไหนพ่อค้าคนไหนนี่วันนี้พ่อค้า เอ๊ะทำไมเขย่าถึงเขย่าลูก ฮะ ข้างล่างมีอะไรมั่ง
มีน้ำแข็งและเกลือ
อ๋อมีน้ำแข็งและเกลือ เอาเดี๋ยวเก็บไว้ให้ลุงนะเอาแผ่นมาให้ลุงนะเอ้ยละลายเปล่าวะ ละลายเนาะเดี๋ยวค่อยมากินเดี๋ยวค่อยมากิน เอาแล้วครับตอนนี้ อันนี้ จุดนี้คือจุดอะไรโอ้จุดสาวแสนสวยนี่ ได้เจอกันแล้วทำอะไรคะเนี่ย
ผักไฮโดรโปนิก
ฮะ ผักอะไรคะ
ผักไฮโดรโปนิก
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 อ๋ออันนี้ก้ามันเหรอ อันนี้ขายยังไงฮะขายยังไงหรือว่าแจกฟรี ยังไง ฮะ เอ้า ก็วันนี้วันวิชาการน่ะของเราเราต้องขายดิ เอามาโต๊ะนี้โต๊ะอะไรเนี่ย ทำอะไรคะ ฮะ เอานั่งลงค่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลง ทำอะไรคะเนี่ยโต๊ะเนี้ย
ลูกพาเพลินค่ะ
ลูกปัดพาเพลินโอ้โห เขาไม่ได้ทางโน้นเดี๋ยวไม่เข้ากล้องไม่ได้ ฮะ
ร้อยเอ็มฟรีค่ะ
ร้อยเองฟรี
หลัง
เอ้ยร้อยให้น้องเกณฑ์สักเส้นหนึ่งดิ เดี๋ยวลุงให้ตังค์ นะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวอุดหนุนหน่อยอุดหนุนร้านนี้หน่อย อ้าวนี่ให้ตังค์อ้าว
แบ่งกันนะแบ่งกันร้อยเหรอ
เป็นกี่คนเนี่ย4 คนเหรอคนละ10 บาทต้อง40พี่เนาะ
แบ่งด้วยกันสองคนนี้แบ่ง
อ้าวเฮ้ย คนละ10 บาท อันนี้จ่ายไปแล้วนะครับคนละ10 บาท
อันนี้คิตตี้แบ่งกับฉัน
เอาเส้นสวยๆนะเอาไปให้น้องแกนนะจำน้องแกนได้ไหม นะ แล้ว อย่าลืมว่าเอาใส่กระเป๋าไปให้น้องแกนด้วยนะเอาไปให้ลุงที่บ้านด้วยป่ะเราอยู่บ้านใกล้กัน นี่ครับบ้านวิชาการเนี่ยให้ดูฮะ กำละเท่าไหร่นะ กำละ30เดี๋ยวให้ลุงกำหนึ่งเดี๋ยวลุงจ่ายตังค์กันอย่าลืมนะ เอากำไหนสวยๆ นี่ครับอันนี้การซื้อการขายกันจริงๆนะครับแต่ต้องทอนให้ลุงด้วย นี่ครับก็วันนี้มันเป็นวันวิชาการของน้องหนูๆโรงเรียนวัดบางเตยในนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ลุงวอนก็ได้มาถ่ายทำมันเหลืออีกเยอะครับ เยอะมากเลยยังไม่จบนี่แค่ ไม่กี่ล้านเอง นี่ฮะ อันนี้ลุงจ่ายตังค์ยังใช่ป่ะ ยังมันละลายได้เดี๋ยวไว้ทีหลัง เดี๋ยวเก็บไว้ให้ลุงด้วย นี่ครับก็อันนี้คุณครูนะครับไม่ใช่เด็กนักเรียนนะครับคุณครูนะน่ารักนะครับคุณครูกับนักเรียนนี่ดูดิเนี่ย ผิดกันเลยนะครับ โอ้โห โอเค เอาแล้วครับเดี๋ยวลุงก็จะไปอีกร้านหนึ่ง โอ้โหอันนั้น โคตรเจ๋งเลยว่ะ นี่ นี่ก็ตอนนี้จะมี ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาถ่ายภาพด้วยนะครับ นี่นะฮะ โอ้โห
เด็กๆมองกล้องคุณหวานค่ะ
ดูที่นี่ สวัสดีค่ะอันนี้ขายอะไรคะ
ขอไข่
ขายอะไรคะ
ไข่นกกระทา
ฮะ
ไข่นกกระทา
ขายไข่นกกระทา อ๋อขายไข่นกกระทา ถ้ากินมากทำให้ร่างกายเป็นไง แข็งแรงเหรอแล้วนี่ทำไมอ้วนน่ะ ฮะ
แข็งแรงเหมือนพรบอกสิ
อะไรเนี่ย โอ้โหเนี่ย อันนี้นกกระทานะครับ ขายลูกละกี่บาทคะ ลูกละ15 บาท เอ๊ะขายถูกไปป่ะนะลูก15 บาทอ่ะ ฮะ ถูกเหรอ เดี๋ยวมันถูกหรือมันแพงคะ
ขายแล้วขายยังไงคะลูกขายยังไงเบล
ลูกละ15 บาทเนี่ยมันถูกไว้เปล่า
บาทไง
ครับ3 ลูก 5 บาท
ฮะ
3 ลูก 5 บาท
อ๋อ3 ลูก 5 บาทนึกว่าลูกละ15 บาทเป็นงั้นลุง
5 บาทไม่ใช่ลูก15
เออ ลุงว่ามันแพงไปเนี่ยมันถูกไปนั้นน่ะ นี่ฮะอนุกทา
ได้แล้ว
โอเค bye bye ดูแม่ค้าดิฮะ นี่คนนี้อุดมสมบูรณ์แต่คนนี้ไม่ค่อยกินข้าว แต่คนนี้ก็ไม่ค่อยกินข้าว โน่นกินข้าวเยอะหน่อย
ทำมาจากไข่ไดโนเสาร์
ฮะ
ทำมาจากไข่ไดโนเสาร์
ทำมาจากไข่ไดโนเสาร์
ใช่
ไอ้ดูเนี่ยนะ โอ้โห นี่ ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับน้องๆเขาบอกว่าทำมาจากไข่ไดโนเสาร์ มันจริงหรือเปล่า จริงเหรอ ถ้าจริงอะลุงเอาลูกหนึ่ง15 บาท ทอนตังค์ด้วยนะ ลูกก็15 บาท นี่ครับกำลังไปชุมนุมกันแล้วครับว่า ทำมาจากไข่ไดโนเสาร์นะครับ วันนี้นี่ก็ทางโรงเรียนจัดนิทรรศการนะครับก็เป็น วิชาการรอบรั้ว บวรสู่วิชาการนะครับอะไรคะ มอบมาให้ผู้ใหญ่หน่อย ผู้ใหญ่ถือไว้หน่อย โอ้นี่นะ จ่ายแล้วจ่ายแล้ว น่ารักยังไง ครับเดี๋ยวติดตามลุงวรไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับสวัสดีครับ ไอ้ตรงจุดนี้ขายอะไรครับเนี่ยสวัสดีครับขายอะไรพ่อค้า
ขายบัวลอย
ฮะ ขายอะไรนะ
บัวลอย
ไอ้วงคาราบาวเนี่ยเหรอบัวลอยเนี่ยเหรอ
ใช่เป็นบัวลอย
บัวลอยไข่หวานน่ะนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อทำเองเหรอ ทำเองเหรอคะ ฮะ
ข้าวหวานไม่ขายบัวลอยแล้วเหรอข้าวหวาน
อ้าว เอาแล้วใครเป็นพ่อค้าเนี่ยยกมือ อ๋อถ้วยละกี่บาท
10 บาท 20บ้านผมมีแต่แม่ผมฝากไว้1 บาท
อะไรเนี่ยถ้วยละกี่บาทเนี่ยขายให้ลุงเนี่ยบอกมา
20 บาท
จ่ายไป
หยิบมาขายถ้วยจะลูกหยิบมา
เอาพ่อค้านี่มันมั่วๆยังไงมันเนี่ยเดินวนไปวนมาเนี่ยเอ้า
น้องโมหยิบขายถ้วย
ไม่มี
ตัวเองขายอะไร อ๋อขายนี่เหรอ
เอาบัวลอยให้ลุงไป
เอา ถ้าขาดทุนลุงช่วยไม่ได้นะ เอาวางนี่ก่อนลุงฝากลุงเดี๋ยวลุงมากินนะ ก็ให้ลุงจ่ายไปแล้วไง ฮะ อะไร อ้าวลุงจ่ายไปแล้ว20 บาทอ่ะจะมาทวงอะไรกับลุงอย่างเนี้ย เอาว่าไงร้อนไหมกินไอติมร้อนหน่อยคะ ร้อน ร้อนหรือเย็น ฮะ ร้อนเดี๋ยวก็จะไปอีกมุมหนึ่งนะครับ เอาครับตอนนี้ก็ น้องมะนาวกับน้องอะไรนะ ฮะ น้องอยู่นะครับ ก็จะพา ลุงวอนมาอีกจุดนี้อันนี้ทำอะไรคะเนี่ย อ้าวใครหัวหน้าทีม ทำอะไรคะ ทำอะไรคะ ดู
Coding หรรษา
ไม่ได้ยินอ่ะ พูดดังๆเลยคะ
ทำ coding หรรษา
ฮะ
Coding หรรษา
อ๋อมันเป็นยังไง
มันเป็นอะไร coding คือชุดอะไร
ชุดนักรบหรือเปล่า
คำสั่ง
ชุดคำสั่งก็
อ๋อยังไงมาให้ลุงดูหน่อยดิ
ป้ายมา
ไหน อ๋อ ไหนยังไงอ่ะเขาดูกล้องหน่อย แล้วอันนี้ก็มาเล่นเกม
ใช่ค่ะ
แล้วเสียตังค์เท่าไหร่ครับเนี่ย
ฟรีค่ะ
อ๋อเล่นฟรีเหรอ
ด้วย
อ๋อใครเล่นได้ให้ขนมด้วย
วันนี้ใจขนม
เป็นไงน้องยู น้องยูอยากเล่นไหมลูก ฮะ แต่มันเสียเวลาแล้วก็น้องมะนาวก็เดี๋ยวค่อยมาเล่นเนาะ โอเคเฮ้ยเดี๋ยวเราไปที่เฮเฮมันเป็นอะไรอะที่เฮเฮน่ะ ฮะ
เตะบอล
เขาเล่นอะไรกันที่เฮเฮเนี่ย
เตะบอลให้เข้า
เอาหวัดดีครับหวัดดี เฮ้ยเล่นอะไรเนี่ยเฮเฮเนี่ยฮะ ทำอะไร
เล่นเลยสามลูก
อ๋อเตะบอลเข้ารู ใครเป็นโค้ชเนี่ยใครเป็นผู้เจ้าของสนามใคร อ๋อ เล่นยังไงเสียค่าเท่าไหร่สวัสดีครับ เสียเท่าไหร่ครับ ไม่เสีย อ๋อฟรีเหรอโอ้โห เป็นไง อยู่สนใจไหม
เล่นไปแล้วค่ะ
เตะมะนาวเตะยัง ไม่เตะโอ้โหสองคนในมัวแต่กินไปจะพาลุงไปที่ไหนบอกมา ฮะ
มันมีอีกที่หนึ่ง
นี่ครับก็วันนี้นะครับ เยอะมากนะครับ
อยากได้มัน
โอ้โหผู้คนวันนี้แน่นลงแน่นโรงเรียนเข้านาวาทำอะไรน่ะ ฮะ อ๋อเล่นบอลเฮ้ยจุดนี้ไม่เฮ้ยแมท เป็นไงจุดนี้เขาทำอะไรกันเนี่ย
เขาทำเทียน
ฮะ
เทียนแฟนตาซี
อะไรนะ
เทียนแฟนตาซี
เทียนแฟนตาซี
เทียนเจลแฟนตาซี
อ๋อไปเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามดูว่ามันเป็นยังไง สวัสดีครับสวัสดี เด็กๆใคร ทำอะไรคะเนี่ย ฮะ เทียนเจล อ๋อนี่เทียนเหรอ แล้วจะเอาทำอะไรคะเนี่ย เอาทำอะไรคะ แสดงว่าอ๋ออันนี้ผู้ชมเหรอ ใครเป็นหัวหน้าชุดอ่ะ แล้วทำยังไงคะทำยังไงใส่แก้วทำยังไงทำให้ลุงดูหน่อย หันมาทางนี้หน่อยลูกหันมาทางนี้หน่อย ไม่ใช่บิดมานี่เอาหยอดแล้ว ยังไงวะเทียนเจียว ไหนตัวอย่างที่เสร็จแล้วอยู่ไหน ไหน อ๋อขายยังไงครับเนี่ย
20 บาท
ฮะ
อันละ20 บาท
อ๋อ20 บาท เอาไอ มะนาวกับยูสนใจไหมอยากได้ไหม อ่ะ เอากี่อันสองคนละอัน คนละอันนะ อ้าวเอาสองอันที่เสร็จแล้ว ยูเอาแบบไหน ฮะอันไหนก็ได้เอามาเลยอ้าวเดี๋ยวทอนตังค์ด้วย นะคะ20 บาททอนเท่าไหร่20 บาททอนเท่าไหร่ ไม่ใช่80เหรอ อ๋อทอน60
ไปหนี
โอเค ถูกนะ โย มะนาว เดี๋ยวเราไปไหนต่ออีกลูก ไปร้านไหนอีก ฮะ มีไหน เอาครับตอนนี้น้องๆหนูๆนะครับ ก็ วันนี้ผู้คนเยอะมากครับเป็นพันนะครับวันนี้ครับมันเป็น ค่าแถวทางนี้ก็เป็นนิทรรศการวิชาการของโรงเรียนนะฮะหรือว่าบ้านวิชาการนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝาก
น้องยูกับน้องมะนาวขอฝากให้กดไลค์กดติดตามให้ลุงวร
นะครับ
Channel นะคะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
นะคะเปิดฟรี วันนี้กิจกรรมวันนี้ก็คือเปิดบ้านวิชาการนะคะรอบรั้วบวรสู่วิชาการวตนนะคะ ทุกท่านสามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมได้นะคะที่วัดบางเตยในนะคะได้รับความอนุเคราะห์จาก